สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest อีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยผมจะมาสรุป ว่าสายดองกระป๋องม่วงกับไม่ดองกระป๋องม่วง สายไหนคุ้มค่ากว่ากัน โดยการดองหรือไม่ดองกระป๋องม่วงเนี่ยก็คืออันนี้เนอกกระป๋องม่วง คือปกติเนี่ยเกมมันจะมีกิจกรรม มาทุกๆเดือน ซึ่งมาช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนาะมาช่วงต้นเดือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วง ครึ่งเดือนแรก เออ โดยกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นการเล่นด่านต่างๆ โดยที่เราต้องใช้กระป๋องม่วงในการเล่น อ่า โดยเวลาเราเล่นเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลต่างๆเนาะ หรือบางทีก็ได้ตั๋วได้อะไรมาเอาไปแลกของรางวัลอีกทีนึง โดยกิจกรรมที่ผมเล่นมาเนี่ยก็คือกิจกรรมวันหนึ่งของไซตามะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตั้งแต่ผมกลับมาเล่น สองสาม เดือนเนี่ย ผมได้มีโอกาสเล่นแค่กิจกรรมเดียวนะที่ใช้กระป๋องม่วงก็คือวันหนึ่งของไซตามะ เนื่องจากว่าช่วงที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เป็นวันเกิดเกมพอดี ทำให้ในช่วงที่เป็นวันเกิดเกมเนี่ยเดือนนั้นเนี่ยกับเดือนก่อนหน้าเนี่ยมันไม่มีกิจกรรมกระป๋องม่วงมันเป็นกิจกรรมแนวของอ่าวันเกิดของเกมอะเออไม่ได้ใช้กระป๋องม่วง แต่เท่าที่ผมไปสอบถามคนในกลุ่มมานะเขาก็บอกว่ากิจกรรมกระป๋องม่วงเนี่ยปกติจะมาทุกเดือนอ่ามาทุกเดือนเดือนเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะตีความไว้ว่า กับกิจกรรมกระป๋องม่วงเนี่ยปกติจะมาทุกเดือนอ่านี่คือผมตีความไว้อย่างนี้นะ แล้วก็การที่ผมจะมาคำนวณความคุ้มค่าเนี่ยผมจะอ้างอิงจากกิจกรรมวันหนึ่งของไซตามะ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมเดียวที่ผมได้ลองเล่นจริง แล้วก็ได้ลองคำนวณเคยทำคลิปไปก่อนหน้าแล้วด้วยว่า ถ้าจะเหมารางวัลทั้งหมดเนี่ยต้องใช้กี่กระป๋องเนาะ แล้วก็ถ้าแบบเราไม่ใช่สายเติมไม่ใช่สายแบบเหมาหมดเนี่ยเอาแค่ของที่มันคุ้มๆเนี่ยควรเอาอะไรบ้างแล้วก็ใช้กี่กระป๋อง ซึ่งนี้ผมก็ทำคลิปไว้แล้วลองไปดูได้นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ อ่าหรือไม่ดูก็ได้นะเพราะว่ากิจกรรมมันผ่านมาแล้วแต่ว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ของเกมมันก็คือวนลูปไปเรื่อยๆนะนานๆมีกิจกรรมใหม่เข้ามาที ผมได้ลองไปค้นหาใน Facebook ในเพจในกลุ่มเกมเรียบร้อยแล้วก็ไม่เจอรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมอื่นๆนะคือมันเจอแหละแต่มันเป็นแค่ชื่อกิจกรรมอะคือไม่มีการลงรายละเอียดว่าต้องใช้กี่กระป๋องคือไม่มีคนทำอะไรแบบเนี้ยเออไม่มีคนทำทำให้ตอนที่เราจะมาคำนวณความคุ้มค่าเนี่ยว่าควรดองหรือไม่ดองเนี่ยมันไม่มีกิจกรรมอื่นมาอ้างอิงแต่ว่าก็จะใช้แค่กิจกรรมนี้แหละเออเพราะว่า เรารีบทำแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นไปจนถึงช่วงที่มีกิจกรรมใช้กระป๋องม่วงแบบอื่นไหมเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าช่วงนี้เกมทำอะไรก็แย่ไปหมดเลยเนาะเออมันไม่มีอะไรดีอะพูดตรงๆไม่มีอะไรดี เป็นการบริหารที่นั่นแหละพูดบ่นไปแล้วในคลิปก่อนหน้าเนาะเรื่องระบบแบนลองไปดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ซึ่งกิจกรรมที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบเอามาอ้างอิงในการคำนวณเนี่ยก็คือวันหนึ่งของไซตามะเนาะอ่าซึ่งผมก็ได้ทำตารางมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแบ่งเป็นสองโซนเลยคือคำนวณจำนวนกระป๋องม่วงที่ต้องซื้อเพิ่มสำหรับคนที่ไม่ได้ดองนะแล้วก็คำนวณสำหรับคนที่ดองโดยเราจะ assume เนี่ยคือเราจะสมมุติเลยกำหนดให้เลยนะว่าเฉลี่ยหนึ่งเดือนน่ะเท่ากับสามสิบวันเพราะว่าปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าหารสิบสองก็คือประมาณสามสิบวันก็ตีไปสามสิบวันเลยเอาแบบเลขกลมๆง่ายๆอ่าโดยกิจกรรมเนี่ยผมจะตีไปว่าระยะเวลากิจกรรมมีทั้งหมดสิบวันก็คือเอาอ้างอิงจากกิจกรรมวันหนึ่งของไซตามะเลยอ่าอ้างอิงตามนี้เลยนะอ่างั้นเรามาดูกันก่อนว่ากิจกรรมเนี่ยมันต้องใช้กระป๋องม่วงอะไรยังไงบ้างอันดับแรกก็คือระยะเวลากิจกรรมก็คือสิบวันตามนี้คือหนึ่งกรกฎาคมถึงสิบกรกฎาคมกิจกรรมอื่นก็น่าจะใช้ประมาณสิบวันเหมือนกันนะอ่าต่อไปก็คือจำนวนกระป๋องม่วงที่ใช้ทั้งหมดคือเราแอสคือเราสมมุติไปเลยว่าใช้ สี่พัน กระป๋องเนาะอ่า สี่พัน กระป๋องมาจากไหนก็คือเราเป็นสายที่ไม่ใช่เติมหรือว่าซื้ออะไรเยอะแยะเนาะคือใช้แบบคุ้มค่าใช้เพชรให้คุ้มอะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เหมาหมดเหมือนอันนี้นะอ่าเหมาหมดอันเนี้ยก็คือใช้ หกพันหกร้อยสิบเก้า กระป๋องนะคือตามคำนวณเนี่ยมันหนึ่งกระป๋องเท่ากับหนึ่งตั๋วฟ้าเนาะก็คือ หกพันหก แต่ว่าถ้าเอาคุ้มๆเนี่ยจะเห็นว่าใช้แค่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตั๋วฟ้าหรือกระป๋องม่วงนะเออใช้ประมาณ สามพันสี่ร้อย แต่ว่าเราปัดให้เลขกลมๆเลยเผื่อมีกรณีที่คาดไม่ถึงคืออาจจะมีของรางวัลที่อยากได้เพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยเออก็ปัดไปเลย สี่พัน กระป๋องเนาะอ่าต้องใช้ทั้งหมด สี่พัน กระป๋องระยะเวลา สิบ วันก็คือตกวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ สี่ กระป๋องเนาะเอา สี่พัน หารด้วย สิบ ก็ได้ สี่ร้อย กระป๋องต่อวันอ่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องใช้นะสำหรับเล่นกิจกรรม ทีนี้เรามาดูก่อนว่าในแต่ละวันเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ดองเนี่ยเราได้กระป๋องฟรีจากช่องทางไหนบ้าง ก็คือมาดูรายรับของกระป๋องม่วงประจำวันเนาะก็คือเราจะได้รีกระป๋องฟรีเนี่ยทุกๆสิบห้านาทีได้รวมทั้งวันแล้วเนี่ยเก้าสิบหกกระป๋อง อันในส่วนนี้เนี่ยมาจากตรงนี้อ่ามีการล็อกอินเกมใหม่สุดยอดมากอ่างั้นข้ามไปก่อนเลยก็คือภารกิจประจำวันก็คือได้สิบห้ากระป๋องจริงๆทั้งหมดเนี่ยผมเคยอธิบายไว้ในคลิปที่พูดถึงกิจกรรมนี้แล้วนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากได้ทางไหนบ้างอ่าซึ่งก็ตามที่ให้ดูอะเนาะมาดูอันนี้ต่อก็คือเบาะแสจากไซตามะเนี่ยก็คือจะได้หนึ่งเบาะแสได้หนึ่งกระป๋องม่วงวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยได้สามสิบเบาะแสนะอันนี้ผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะก็ลองไปเปิดดูนะเออเดี๋ยวแปะไว้ให้คือผมทดลองทำการค้นหา หนึ่งพัน เบาะแสเพื่อดูว่าเฉลี่ยแล้วหนึ่งเบาะแสเนี่ยมันได้อะไรบ้างโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือกระป๋องม่วงเนี่ยหนึ่งเบาะแสได้หนึ่งกระป๋องม่วงนะโดยประมาณเนี่ยก็คือเฉลี่ยลองไปดูคลิปได้นะนะผมทำซึ่งสาเหตุที่ทำคลิปนั้นเนี่ยก็เพราะอันเนี้ยแหละผมจะเอามาคำนวณผมก็เลยต้องทำคลิปนั้นก็คือดองไว้เลยเดือนหนึ่งเนี่ยกระป๋องกระป๋องดองไว้เลยเดือนหนึ่งได้พันกระป๋องเนี่ยเออแล้วก็ถึงจะมาทำให้ดูได้อืม ทีนี้ไหนดูซิเกมเปิดได้ยัง โอเค เกมกำลังเปิดนะ อ่า ก็คือรวมๆแล้วเนี่ยเราได้ฟรีทั้งหมดตามนี้เนี่ย ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กระป๋องม่วงต่อวันนะ อ่า นี่คือที่ได้มาฟรีนะ อ่า เดี๋ยวเปิดเกมให้ดูกัน โอเค อันดับแรกที่จะให้ดูเนี่ยก็คือตรงนี้เนาะว่าที่รีเนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดซ้ำจากคลิปนู้นแล้วกัน เออ เผื่อใครเก็บไปดูก็คือรีกระป๋องม่วงทุกๆสิบห้านาทีเนี่ยมันคือในส่วนไหน นี่มันคือส่วนนี้นะเนี่ย เห็นปะ เห็นปะมันจะมีอยู่รี ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ดองเนี่ยกระป๋องมันก็จะไม่เต็มตลอดเวลาเนาะ ถ้ากระป๋องไม่เต็มเนี่ยมันจะมี option ให้ ให้อยู่ก็คือมันจะรีกระป๋องให้เราทุกๆหนึ่งกระป๋องใช้เวลาสิบห้านาที อ่า ก็คืออันนี้ ซึ่งถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงหารสิบห้าจะได้เก้าสิบหก ส่วนภารกิจประจำวันเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ได้สิบห้ากระป๋องเนี่ย อ่า แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยคือเบาะแสไซตามะเนาะ เบาะแสไซตามะก็หนึ่งเบาะแสประมาณหนึ่งกระป๋องม่วงตามที่บอกไปก่อนหน้านะ เออ ไปดูคลิปได้ว่าเราพิสูจน์มาแล้ว
趣味でヒーローをやっているものだ。
โดยวิธีได้เบาะแสเนี่ยจะมีอยู่สองช่องทางเนาะ ในคลิปนู้นก็มีพูดอยู่ คืออันดับแรกเราก็ทำการกดรับภารกิจ แล้วพอภารกิจเสร็จเนี่ยมันจะได้เบาะแสประมาณ หนึ่งถึงสี่ เบาะแส แต่ส่วนใหญ่จะได้สามเบาะแส ได้สี่เบาะแสนะ อ่า ซึ่งลองเอาสามไปคูณสิบก็คือสามสิบเบาะแสเนาะ อ่า โดยส่วนใหญ่ได้เกินสามสิบนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีคุยกับตัวละครในเฮาส์อีก คุยกับตัวละครในเฮาส์เนี่ยก็จะได้เบาะแสด้วย เออ คุยกับตัวละครนี่หมายถึงเวลาที่ตัวละครมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะ เออ ถ้าตัวละครมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาเนี่ยเราก็จะคุยได้ ซึ่งเนี่ยเห็นปะมีขึ้นแล้วเนี่ย ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะแจกเบาะแสให้เราด้วย อ่า เดี๋ยวลองดูว่าจะได้เบาะแสไหม แต่ว่ามันไม่ใช่ได้ทุกครั้งนะ นี่ได้หนึ่งเบาะแสเนี่ย อ่า บังเอิญมากเลย จริงๆทำคลิปนี้หลายรอบมากเลยนะ รอบอื่นไม่ได้เลย รอบนี้ได้ โอเค ได้หนึ่งเบาะแสเนี่ยเห็นไหม บางทีมันก็สุ่มมาให้เราด้วย อ่า นี่คือความ ความดีงามเนาะ อันนี้คือ จี เอ็ม ยังไม่รู้เลยนะว่าคุยกับตัวละครแล้วได้เบาะแสเนี่ย คือเราเคยถามแอดมินเพจไปแล้ว แอดมินไม่รู้ อ่าแต่เราทดลองหลายๆอย่างแล้วเจออ่า
趣味でヒーローをやっているものだ。
ก็คือได้ทางนั้นทางนี้ ซึ่งสรุปรวมๆแล้วเนี่ย มันได้เกินสามสิบเบาะแสแน่นอน แต่เราตีแบบขั้นต่ำเลยอะ คงไม่ดวงซวยได้น้อยกว่าสามสิบแล้ว ก็คือได้สามสิบเบาะแส ซึ่งหนึ่งเบาะแสและหนึ่งกระป๋องม่วงรวมกันก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ ทีนี้มาดูรายจ่ายบ้างว่าในแต่ละวันเนี่ยเราต้องใช้กระป๋องทำอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งจำเป็นในการใช้เนี่ยก็คือทำ quest แล้วก็เก็บพวกทรัพยากรที่จำเป็นจริงๆ ซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือฝึกฝนทักษะ ฝึกฝนทักษะเนี่ยคือมันจะมี quest อยู่นะ นี่ quest อันนี้ นี่ผ่านด่านสามครั้งนะทักษะใดๆ ซึ่งชื่อ quest เนี่ยถ้าอ่านดีๆจะงงนะ ผ่านด่านสามครั้ง ทักษะใดๆทดสอบบอกการ์ด งงไหม งง เออ ตรงเลขสามก็ไม่เว้นวรรคนะ แล้วก็ไอ้เครื่องหมาย ไอ้เรียกอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องเว้นวรรคซ้ายขวาเหมือนตัวเลขด้วยนะ ตามหลักภาษาไทย แต่นั่นแหละ คนจีนแปลมาเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือ quest เนี่ยเราต้องมาเล่นด่านนี้เนาะสามครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องใช้แปดกระป๋องนะเนี่ย เออ มีใช้แปดกระป๋องนะ อ่า ซึ่งก็ตามที่เราเขียนไว้เนาะใช้ แปด กระป๋อง สาม ครั้งรวม ยี่สิบสี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือท้าสู้ราชา ท้าสู้ราชาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนนี้ นี่ เป็นกิจกรรมที่ใครเล่นได้ต้องเล่นนะ คือวันหนึ่งเนี่ยมันจะมาให้เราเล่นฟรีอยู่ทั้งหมด สาม ครั้ง เออ เราก็เล่นฟรีได้ สาม ครั้ง ซึ่งที่จำเป็นต้องเล่นเนี่ยคือมันไม่ใช่ quest หรอก แต่ว่าที่ควรเล่นเพราะว่ามันเป็นทรัพยากรไว้ทำของแดง ซึ่งแม้ว่าคนจะเวลตันของตันมีของแดงครบแล้วเนี่ย บางทีก็ต้องมาเล่นอีกนะ เพราะว่าของแดงมันจะมีโอกาสสุ่มได้ option rare เออ option ที่ rare มากๆอยู่ option skin skill พิเศษอะไรพวกเนี้ยอยู่ ซึ่งมันไม่ได้หาง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมาหากันไปเรื่อยๆ เออ รวมถึงเวลาเล่นเนี่ยเราจะได้พวกชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเป็น เป็น quest ที่จำเป็นต้องเล่นนะอันเนี้ย เออ จำเป็นต้องเล่น ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมันใช้พลังงานเนี่ยใช้กระป๋องม่วงทั้งหมด ห้าสิบสี่ กระป๋องนะ อ่า ทีนี้เราก็มาสรุปเนาะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราต้อง เราต้องซื้อกระป๋องเพิ่มเท่าไหร่ อันดับแรกก็มาดูก่อนเลยว่าได้รับฟรีเนี่ยก็คือช่วงนี้ได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ใช้ทำภารกิจก็คือ ห้าสิบสี่ เนาะ แล้วก็จากกิจกรรมที่ตกวันละ สี่ร้อย เนี่ย อ่า ก็คือเท่านี้เนาะ รวมๆแล้วเนี่ยยังมีอันนึงที่ไม่ได้พูดก็คือกระป๋องม่วงที่เหลือค้างไว้ กระป๋องม่วงที่เหลือค้างไว้เนี่ยเราพูดถึงตรงนี้ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเหลือค้างไว้อยู่สำหรับคนที่ไม่ได้ดองนะ ก็คือคนที่ไม่ได้ดองเนี่ยจะเห็นว่าวันหนึ่งเราได้ ได้กระป๋องฟรี หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่เราใช้แค่ ห้าสิบ หมายความว่าเรามีเหลือประมาณวันละ แปดสิบ กว่าเนาะ ก็คือตีน้อยๆก็ แปดสิบ อ่า หมายความว่าก่อนที่กิจกรรมมาประมาณ ห้า วันเนี่ย สมมติกิจกรรมมาวันที่ มาวันที่ ห้า ใช่ไหม อ่า วันที่หนึ่งเราก็เหลือกระป๋อง แปดสิบ ก็เก็บไว้ วันที่สองเหลืออีก แปดสิบ รวมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เก็บไว้ วันที่สามเหลืออีก แปดสิบ ก็เป็น สองร้อยสี่สิบ ก็ใช้ไปให้มันรีได้เรื่อยๆ เออ ก็คือให้พยายามเก็บไว้ให้มันตันเต็ม สองร้อยสิบแปด เนี่ยของแต่ละคนแตกต่างกันนะ อย่างของเรา สองร้อยสิบแปด บางคนเยอะกว่า บางคนน้อยกว่า เออ ประมาณนี้ อันนี้คือส่วนที่เหลือทิ้งไว้นะ อ่า ก็คือกระป๋องม่วงที่เหลือค้างไว้ อันนี้คือเหลือค้างไว้ พอกิจกรรมมาวันที่ห้าปุ๊บเนี่ย เราจะมีกระป๋องเต็มไว้เลย สองร้อยสิบแปด กระป๋องอะไรแบบเนี้ย เออ ซึ่งพอมาเต็มใช่ไหม มีเต็ม สองร้อยสิบแปด กระป๋อง มันก็คือเต็มวันแรก แต่ว่าหลังจากนั้นนะมันจะไม่นับแล้ว เออ มันก็คือต้องหาร สิบ วัน หารจำนวนเวลากิจกรรม ซึ่ง สองร้อยสิบแปด หาร สิบ มันก็ตก ยี่สิบจุดแปด เนาะ แต่เราปัดเลยเป็น สองร้อย ปัดลงไว้เลย เผื่อมีคนดองได้ไม่เยอะไง เออ เผื่อ limit บางคนอาจจะไม่ถึง สองร้อยสิบแปด เรา เราเอากลางๆแล้วกัน สองร้อย อ่า เราก็ตีไปใน ยี่สิบ กระป๋อง ซึ่งเอามารวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย รวมๆเราต้องซื้อเพิ่มอีก สองร้อยเก้าสิบสาม กระป๋องม่วงนะ อ่า ซึ่งเราก็มีแพ็คที่แนะนำมาแล้วนะ ก็คืออันนี้เลย อ่า ก็คือซื้อ แพ็คกระป๋องม่วงได้หกสิบพลังงานเนี่ยได้หกสิบกระป๋องเนี่ยซื้อทั้งหมดห้าแพ็ค อ่าจำนวนกระป๋องม่วงที่ได้ก็หกสิบคูณห้าเป็นสามร้อยแล้วก็จำนวนเพชรก็ตามภาพเนาะห้าร้อยห้าเพชร อ่าวิธีซื้อก็คือซื้อทุกวันอ่ะสิบวันซื้อวันละห้าแพ็ค รวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็คือได้สามร้อยพลังกระป๋องม่วงแล้วก็ใช้เพชรห้าร้อยห้ารวมสิบวันก็คือห้าพันห้าสิบเพชรเนาะส่วนพลังงานก็ สามพัน ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าวันหนึ่งเราใช้สองเก้าสามแต่เรามีเกินมาเจ็ดกระป๋องใช่ไหมสิบวันก็คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเนี่ยมันเกินหนึ่งแพ็คแล้วหนึ่งแพ็คมันแค่หกสิบไงหมายความว่าสุดท้ายเราอาจจะไม่ต้องซื้อห้าแพ็คก็ได้ซื้อสี่แพ็คก็ได้แต่นี้เราเอาเลขกลมๆเลยรู้สึกว่าเลขเบิ้ลมันดูแบบเออมันดูแบบซื้อหวยได้อะไรเงี้ยเลขสวยด้วยก็เลยเอามา <laughs> แต่จริงมันใช้ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นิดๆนะแต่เราแบบโอเคไม่เป็นไรปัดปัดไป ห้าพันห้าสิบ เออเผื่อเราใช้กระป๋องทำอย่างอื่นอะไรอีกอ่าปัดไปอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้ดองนะหมายความว่าเราต้องใช้เพชรทั้งหมด ห้าพันห้าสิบ เพชรนะครับอืมต้องใช้เท่านี้นะ อ่า ต่อไปมาดูสำหรับคนที่ดองบ้าง อ่าโดยหนึ่งเดือนก็อย่างที่บอกไปนะประมาณสามสิบวัน อ่าสำหรับคนที่จะดองกระป๋องเนาะเราก็มาคิดทีเดียวสามสิบวันเลยอย่างอันเนี้ยไม่ดองเนี่ยเราคิดเป็นสิบวันเนาะช่วงกิจกรรมว่าในสิบวันที่มีกิจกรรมต้องซื้อเพิ่มวันละเท่าไหร่แต่สำหรับสายดองเนี่ยก็คือคิดเลยสามสิบวันเนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่เราต้องดองวันละเท่าไหร่ อ่าซึ่งกิจกรรมก็สิบวันสมมุติเราดองสามสิบวันวันที่หนึ่งถึงยี่สิบดองวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบก็ดองด้วยแล้วก็มีกิจกรรมด้วยอ่าก็คือใช้ไปด้วยอ่าก็คือจำนวนกระป๋องม่วงที่ต้องใช้ทั้งหมด สี่พัน กระป๋องในระยะเวลาสามสิบวันนะเออเราต้องดองให้ได้เนี่ยต้องดองให้เล่นกิจกรรมได้ สี่พัน ทีนี้มาดูรายรับเนาะรายรับเนี่ยการรีกระป๋องทุกสิบห้านาทีก็คือเป็นศูนย์ทำไมเป็นศูนย์คือเวลาเราดองกระป๋องเนี่ยเราต้องดองเกิน limit ของมันอยู่แล้วเนาะดองเกินเนี่ยสองร้อยสิบแปดเนี่ยดองเกินอยู่แล้วซึ่งเวลาเราดองเกินเนี่ยเห็นป่ะไอเวลามันรีมันก็จะไม่ขึ้นรีนะเนี่ยทุกๆสิบห้านาทีมันก็จะไม่ขึ้นรีแล้วมันจะเป็นศูนย์ศูนย์เลยเพราะว่ามันจะรีเวลากระป๋องมันไม่ตันเท่านั้นเออ ดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เลยเป็นศูนย์ แล้วก็ภารกิจประจำวันกระบอกแสไซตามะนี่คือได้เหมือนเดิมนะได้เหมือนเดิม รวมแล้วเนี่ยก็คือได้สี่สิบห้าต่อวัน รวมทั้งหมดสามสิบวันเนี่ยก็คือได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กระป๋องม่วงเนาะอ่าก็คือคิดทีเดียวเลยสามสิบวันทีนี้มาดู quest บ้างว่าใช้ยังไงก็คือเหมือนเดิมใช้เท่าเดิมเลยตกวันละห้าสิบสี่รวมสามสิบวันเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จะสังเกตเห็นว่า จำนวนกระป๋องที่ใช้เนี่ยในการทำ quest มากกว่าที่ได้ฟรีนะเออก็ช่วยไม่ได้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้รีกระป๋อง เออแต่ถ้าได้รีกระป๋องจะเห็นว่ามันได้เยอะนะได้เก้าสิบหกเมื่อเทียบกับอีกสองอันเนี่ยมันได้เยอะกว่าเยอะเลยเออเพราะฉะนั้นมันก็ต้องติดลบอยู่แล้วเนาะเรามีรายจ่ายเยอะกว่ารายรับแล้ว อ่าเราก็ต้องไปซื้อเพิ่ม อืม แต่เวลาซื้ออะมันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนแบบสาย สายไม่ดองนะ สายไม่ดองเวลาซื้อเราแบบมีแค่สิบวันเราก็ต้องซื้อหลายแพ็ค ซึ่งเวลาที่เราซื้อจากแพ็คสามไปแพ็คสี่เนี่ยจำนวนเพชรที่ใช้อะมันเพิ่มขึ้นแบบเยอะ อย่างเช่นซื้อแพ็คแรกศูนย์เพชร แพ็คที่สอง สาม ห้าเพชร พอไปซื้อแพ็คที่สามปุ๊บเป็นเก้าสิบห้าเพชรเลย คือเพิ่มทีหกสิบเลย เออ คือมันเพิ่มแบบทวีคูณอะ เออ เออ ไม่รู้ว่าคิด คิดยังไงเหมือนกัน แต่ว่ามันเพิ่มเยอะ อ่า มันก็เลยแพง แต่เนี่ยเราจะซื้อทีละนิด ทีละนิด ราคาเลยไม่แรงเห็นปะ สองแพ็คหนึ่งร้อย สามแพ็คร้อยเก้าสิบห้า อันนี้ก็คือ เวลาซื้อเนาะ อันนี้คือต่างกัน อ๋อ แต่ก่อนพูดตรงนั้นเนี่ยเรามาดูก่อนว่าเราต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่เนาะ อ่า ซื้อเพิ่มเนี่ยก็กระป๋องม่วงที่เหลือค้างเนี่ยจะไม่เหลือแล้ว เพราะว่าเราดองให้มันตัน แล้วพอถึงกิจกรรมก็ใช้หมด แล้วเวลาดองอีกทีก็คือตันเกินมา เพราะฉะนั้นกระป๋องม่วงที่เหลือค้างไว้ มันจะไม่เหมือนสายที่ไม่ได้ดองเนาะ คือมันจะไม่มี อันนี้จะไม่มี ส่วนที่ได้รับฟรีก็จากตรงนี้ อ่า ใช้ทำภารกิจก็จากตรงนี้ ส่วนที่ใช้ทำกิจกรรมก็ สี่พัน เนาะ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย สามสิบ วันเนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มให้ได้ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ อ่า ใน สามสิบ วันนะ ซึ่งมาหารๆแล้วก็ตกประมาณวันละเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะ วันหนึ่ง แต่เป็นว่า สามสิบ วันเนี่ยต้องซื้อเท่านี้ อืม ทีนี้เรามาดูกันว่าแพ็คที่ต้องซื้อไปใน สามสิบ วันอะ เออ ใน สามสิบ วันนะ ต้องซื้ออะไรยังไงบ้าง ซึ่งเราก็คิดมาให้แล้วว่าอันเนี้ยมันคุ้มสุด ก็คืออันดับแรกก็คือตามภาพซื้อแพ็ค หกสิบ กระป๋องม่วง สอง แพ็ค อ่า สอง แพ็คก็คือราคา หนึ่งร้อย เพชรเนาะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กระป๋องม่วง ซื้อทั้งหมด สิบแปด วันจาก สามสิบ วันนะ แล้วก็มีอันนึงก็คือซื้อ สาม แพ็คกระป๋องม่วงเนาะ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ กระป๋องม่วงนะ ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เพชร แล้วก็ซื้อเนี่ย เราซื้อ สิบสอง วันที่เหลือเนาะ ก็คือรวมกันเป็น สามสิบ วันพอดี ก็ซื้อตามนี้ ซึ่งถ้ารวม สามสิบ วันเนี่ย เราจะมีกระป๋องม่วงทั้งหมด สี่พันสามร้อยยี่สิบ ซึ่งจะเห็นว่ามันมากกว่าที่เราต้องใช้มา ห้าสิบ กระป๋องนะ เออ ก็ใช้มากกว่านิดนึง มากกว่า ห้าสิบ ไม่ถึง หนึ่ง แพ็คนะ เออ ไม่ถึง หนึ่ง แพ็ค เพราะว่าแพ็คหนึ่งมันได้ หกสิบ ก็คือเนี่ย เหลือ ห้าสิบ แล้วก็เพชรที่ใช้เนี่ยคือ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ เพชร ซึ่งจะเห็นว่ามันน้อยกว่า ห้าพันห้าสิบ นะ เออ น้อยกว่า ห้าพันห้าสิบ ก็คือเอาง่ายๆ สำหรับคนที่ไม่ได้ดองเนี่ยอาจจะใช้เพชรเยอะกว่า เออ ใช้ ห้าพันห้าสิบ แต่คนที่ดองเนี่ยจะใช้เพชรน้อยกว่า สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ หลายคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย แบบนี้สายดองก็คุ้มกว่าใช่ไหม เพราะว่าเราใช้เพชรน้อยกว่า แต่จริงๆไม่ใช่ เพราะว่าอย่าลืมว่า คนที่ไม่ได้ดองเนี่ย คือคิด สิบ วันในช่วงกิจกรรมว่าต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงที่ไม่มีกิจกรรมคือวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย ไม่ใช่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบที่เป็นกิจกรรมเนี่ย มันจะมีอันนี้เหลืออยู่นะ เออ มันจะมีกระป๋องเหลือให้ใช้ฟรี เพราะว่าเห็นป่ะ อ่า แต่ละวันเนี่ยเราได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ว่าเราใช้แค่ ห้าสิบสี่ เหลือใช้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ อันนี้คือจำนวนกระป๋องที่เรามีให้ใช้ทำอย่างอื่น ทำกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย ในแต่ละวัน เออ ให้ใช้ทำอย่างอื่นได้อีก อ่า อันนี้คือข้อได้เปรียบของสายที่ไม่ดองนะ ก็คือมีกระป๋องให้เหลือใช้ แต่คนที่ดองเนี่ยก็คือไม่มีกระป๋องให้ใช้ไปทำอย่างอื่นเลย แต่ว่ามีเพชรเหลือแค่นั้นเอง ซึ่งในส่วนนี้เราจะมาสรุปและเปรียบเทียบกันว่า เฮ้ย แบบไหนคุ้มกว่า อ่า แบบไหนคุ้มกว่า ซึ่งก็จะได้มาเป็นตารางนี้ เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างไม่ดองกับดองกระป๋องม่วงนะ อ่า มาดูหัวข้อเลย อันดับแรกมาดูจำนวนเพชรก่อน สำหรับคนที่ไม่ดองเนี่ยก็คือใช้ ห้าพันห้าสิบ ใช่ไหม อ่า ก็คือมาจากช่องนี้นะ ส่วนคนที่ดองเนี่ยก็คือใช้ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ช่องนี้ ซึ่งมาสรุปแล้วเนี่ยดองจะประหยัดกว่า เก้าร้อยสิบ เพชร อ่า สายดองประหยัดกว่า เก้าร้อยสิบ เพชร ทีนี้มาดูในเรื่องของกระป๋องม่วงบ้าง คือสายไม่ดองมันมีกระป๋องม่วงเหลือให้ใช้อยู่แล้วไง อ่า ก็มาดูว่าจำนวนกระป๋องม่วงเหลือให้ใช้ฟรีเนี่ย สายไม่ดองเหลือเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ กระป๋องเลยนะ อ่า เห็นสูตรอาจจะงง ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ กระป๋องเนี่ย ก็มาจากตรงนี้เลย ก็คือเอาจำนวนกระป๋องที่เหลือในแต่ละวันเนี่ย เออ เอามาลบกันปุ๊บได้จำนวนที่เหลือใช่ไหม เราสี่เอ็ด ลบห้าสี่ เหลือเท่าไหร่ไปคูณ ยี่สิบ วันที่ไม่ใช่ช่วงกิจกรรม อันนั้นคือเหลือให้ใช้ฟรี อ่า แล้วก็จะมีช่วง สิบ วันกิจกรรมก็จะเหลือให้ใช้อีกเนี่ย ก็คือเหลือใช้วันละเจ็ดกระป๋องเนี่ยก็คูณไปอีกสิบ ก็มารวมกัน แล้วก็อย่าลืมลบด้วยนะ ลบอันนี้ด้วยนะที่เรา มีกระป๋องม่วงค้างไว้ สองร้อย ตอนแรกอะ เออ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมาจาก อ่า ส่วนต่างตรงนี้นะ ในช่วง สามสี่ วันสุดท้ายก่อนกิจกรรมมา ก็คือผมคำนวณมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันจะมีทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสิบ กระป๋องม่วงที่ทำให้ใช้ได้ฟรีนะในหนึ่งเดือนที่มีเหลือๆเนี่ย อ่า ส่วนสำหรับสายดองก็อย่างที่บอกไปก็คือ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ลบ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ที่ต้องใช้เนาะ ก็เหลือ ห้าสิบ เหลือแค่ ห้าสิบ ซึ่งในส่วนเนี้ยสายไม่ดองจะเหลือให้ใช้ฟรีมากกว่าถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กระป๋องนะ อันนี้ลบอันนี้ อ่า เหลือให้ เหลือตั้ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กระป๋อง ว้าว เทียบ เทียบเท่ากับการซื้อ หกสิบ กระป๋องม่วง ยี่สิบหก ครั้ง ก็คือเวลาซื้อเนี่ย หนึ่งแพ็คเนี่ยมันซื้อได้ หกสิบ กระป๋องเนาะ หนึ่งแพ็คเท่ากับ หกสิบ กระป๋อง ซึ่งไอ้เลขเนี่ยหาร หกสิบ ลงตัวพอดีอย่างกับ จี เอ็ม แบบคำนวณมาแล้วอ่ะ <laughs> ก็คือหาร หกสิบ ลงตัวพอดีได้ ยี่สิบหก ครั้งนะ ก็คือเทียบเท่ากับการซื้อแพ็คกระป๋องม่วงเนี่ย ยี่สิบหก แพ็ค ซึ่งพอเทียบเท่าแบบนี้แล้วอ่ะอันไหนคุ้มกว่าล่ะ ยี่สิบหก แพ็คมันตีเป็นเพชรเท่าไหร่อ่ะ เราก็จะมาสรุปทีนึง สรุปอันแรกก่อนเลย สำหรับคนที่ดองนะ อ่า สำหรับคนที่ดองก็คือ คือคนนี้เนาะ คือฝ่ายนี้เนาะ ถ้าคนที่ดองเนี่ยอยากจะได้กระป๋องม่วงเท่ากับฝ่ายที่ไม่ดองเนี่ย เออ ก็คือจะเอาเพชรที่เหลือเนี่ยไปซื้อกระป๋องม่วงเนี่ย จะต้องใช้เพชรเท่าไหร่ อ่า แล้วจะเหลือเพชรไหม อ่า ก็ลองมาคำนวณ ซึ่งเราก็คิดมาให้แล้วเนาะว่าถ้าจะเอาส่วนต่างเนี่ยคือซื้อกระป๋องเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กระป๋องเนี่ยก็คือซื้อ ยี่สิบหก แพ็คเนี่ย อ่า มันจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่ ก็คือจะต้องซื้อแพ็คกระป๋องม่วงราคา เก้าสิบห้า เพชรจำนวน สิบแปด แพ็คนะ แล้วก็กระป๋องม่วงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชรจำนวน แปด แพ็ค ซึ่ง สิบแปด บวก แปด ก็เท่ากับ ยี่สิบหก แพ็คตามนี้เนาะ อ่า ซึ่งรวมเป็นเพชรแล้วเนี่ยก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสิบ ซึ่งมันขาดทุนนะ ถ้าเทียบกับเพชรที่เราเหลืออยู่เนี่ย เออ เหลือ เก้าร้อยสิบ เนี่ย เอามาลบกับ สองพันเจ็ดร้อยสิบ เนี่ย มันติดลบ หนึ่งพันแปดร้อย นะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าจะเทียบราคากันจริงๆแล้วเนี่ย สายไม่ดองคุ้มกว่า เออ เพราะสายดองเนี่ยเอาไปซื้อแพ็ค ยี่สิบหก แพ็คแล้วเนี่ยมันแพง หลายคนอาจจะงงว่าทำไมต้องไปซื้อแพ็คแพงล่ะเนี่ย เก้าสิบห้า เพชร แพ็คละ เก้าสิบห้า แพ็คละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทั้งที่จริงมันมีแพ็ค อ่า สามสิบห้า เพชร เก้าสิบ เพชร ใช่ไหม คือ ต้องบอกอย่างนี้ เวลาเราคำนวณนะเราต้องมาดูด้วยว่าใน สามสิบ วันเราซื้ออะไรไปแล้วบ้าง จะเห็นได้ว่าเนี่ยเห็นป่ะ อ่า เราซื้อไปแล้วเนี่ย ซื้อสองแพ็คไปแล้วเนี่ย สิบแปด วัน แล้วก็อันนี้ไป สิบสอง วัน หมายความว่าถ้าเราจะซื้อแพ็คเพิ่มเนี่ย เออ จะซื้อ สามสิบห้า เพชรเนี่ย แพ็ค สามสิบห้า เพชร มันไม่มีนะ มันไม่มี เออ คือเวลาเราซื้อเพิ่ม เราก็ต้องไปซื้อเพิ่มจากที่เราซื้อตอนดองด้วย ก็หมายความว่าตอน ตอนดอง สมมุติตอนดอง สิบแปด วันเนี่ย เราซื้อไป ร้อย เพชรใช่ไหม อ่า แล้วแพ็คต่อไปราคามันเนี่ย มันจะเด้งไปอยู่ที่ เก้าสิบห้า เพชรนะ เออ ซึ่งอันเนี้ยคือแพ็คที่เราต้องไปซื้อเพิ่ม ซึ่งซื้อได้แค่ สิบแปด แพ็คนะ เพราะว่าอันนี้เราซื้อ สิบ สิบแปด วันไง ซื้อแพ็คราคา ซื้อ สอง แพ็ค สิบแปด วัน ถ้าเราจะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คเนี่ย ก็ต้องได้แค่ สิบแปด วันตามนี้ อ่า ก็จะกลายเป็น สาม แพ็ค ซื้อทั้งหมด สามสิบ วันเนาะ เออ แล้วก็จะมีแพ็คที่สี่เนี่ยต้องซื้อเพิ่มอีก แปด แพ็คด้วย เพราะว่ามันไม่ครบ ยี่สิบหก แพ็ค เออ ก็ต้องซื้อเพิ่มจาก สาม แพ็ค อีกเป็น สี่ แพ็คจำนวนเนี่ย แปด แปด วันนะ ก็คือ แปด แพ็ค อืม ซึ่งรวมๆแล้วมันขาดทุนนะ ผมคิดมาแล้วหลายๆคนอาจจะงง คือตรงเนี้ยมันคิดซับซ้อนนิดนึงนะ เออ คิดในใจซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าผมคิดมาแล้วแบบถูกต้องแน่นอนนะ ไม่เชื่อก็ลองพิมพ์มาเถียงได้ แต่มันตามนี้จริงๆ ก็คือขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะ อ่า อันนี้ก็คือคิดมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมก็ขอสรุปหน่อย คือถึงสายสายไม่ดองมันจะคุ้มกว่าสายดองก็จริง แต่ขอสรุปก็คือผู้เล่นโดยทั่วไปก็คือคนที่เพิ่งเล่นใหม่ หรือคนที่เล่นสายฟรี หรือสายเติมนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย อ่า ก็ยังจำเป็นต้องใช้กระป๋องม่วงฟาร์มเอาของถูกไหม เออ เพราะว่าเราอะต้องใช้กระป๋องม่วง ก็คือเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยผู้เล่นทั่วไปก็ต้องมาฟาร์มฝึกฝนทักษะเพื่อที่จะเก็บแต้มทักษะใช่ไหม เอามาปั้นพวก skill ต่างๆเนี่ย
いい動きだ。
เออเนี่ยเอามาปั้นอันเนี้ย
さすがに強いな。
โปรเกมแหลกมากเลย ก็คือมาปั้นส่วนนี้เนาะ ก็คือต้องคอยมาเก็บแต้มพวกเนี้ยปั้นไปเรื่อยๆ เอาให้ตัน ตันให้หมดอะไรแบบเนี้ย เออ มาปั้น อันนี้คือผู้เล่นทั่วไปที่ยังต้องปั้นอยู่ อ่า หมายความว่าสำหรับผู้เล่นทั่วไปเนี่ย ก็ควรไม่ดองกระป๋องม่วงเนี่ยจะคุ้มกว่า เพราะว่าถ้าสมมติคุณดองกระป๋องม่วงแล้วเนี่ย แล้วคุณยังต้องไปฟาร์มฝึกฝนทักษะเพื่อเก็บทักษะมาปั้นเนี่ย คุณก็ต้องใช้เพชรแพงแบบแพงมหาศาลนะ แพงกว่าสายไม่ดองอะ เก็ตป่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ดองไปเลยดีกว่า เออ มันจะได้แบบคุ้มกว่าได้อะไรเนาะ เออ นะ แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่ฟาร์มจนมีของครบและไม่จำเป็นต้องใช้กระป๋องม่วงแล้ว ก็คือฟาร์มจนครบไม่ว่าจะเวลตันหรือไม่ตันก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องฟาร์มทักษะอะไรพวกนี้แล้วอะ เออ ก็คือ คือหลังจากการทำภารกิจพวกนี้เสร็จแล้ว ก็คือไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มอะไรเพิ่มอะ เอาง่ายก็คือไม่ต้องไปฟาร์มพวกนี้เพิ่ม ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเล่นกิจกรรม ไม่ต้องเล่นด่านที่ต้องใช้กระป๋องม่วงในการเล่นเพื่อฟาร์มเอาของอะไรแล้วเนี่ย อ่า แล้วก็แนะนำว่าดองกระป๋องม่วงจะคุ้มกว่า เพราะอะไร เพราะว่าอย่างน้อยคุณก็มี เก้าร้อยสิบ เพชรเหลือไว้ไง เออ มี เก้าร้อยสิบ เพชร ประหยัด ประหยัดไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เดือนละ เก้าร้อยสิบ เพชร ปีหนึ่งคุณก็ได้เป็นหมื่นเพชรแล้วถูกไหม อ่า ได้สี่ตัวด้วยเนี่ย เก้าร้อยสิบ เพชร ก็คืออย่างน้อยก็มีเพชรเหลือไว้ใช้ทำอย่างอื่น เพราะว่าถ้าสมมติคนที่ไม่จำเป็นต้องใช้กระป๋องม่วงฟาร์มแล้วคุณไม่ดองใช่ไหมไม่ดอง พอไม่ดองปุ๊บคุณจะเอากระป๋องม่วงไปทำอะไร คือไม่รู้จะเอาไปทำอะไร คือมันเสียเปล่า เออ เพราะว่ามัน มันควรจะไปฟาร์มทักษะอะไรแบบนั้นเนาะ เออ เพราะฉะนั้น คนที่แบบไม่จำเป็นต้องฟาร์มโดยใช้กระป๋องม่วงเนี่ยไปดองเพชรดีกว่า แต่ผู้เล่นทั่วไปอ่ะ เออ เกือบ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ ผู้เล่นใหม่หรือคนที่ทุกอย่างตันแล้วแต่แบบตัวละครยังต้องอัพ skill ทักษะอะไรเรื่อยๆเนี่ย แนะนำว่าไม่ต้องดองนะ ไม่ดองจะคุ้มกว่า อันนี้ก็คือสรุปนะ จากการที่เราวิเคราะห์คำนวณมาเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ย เออ ก็คือตามนี้เลย อ่า ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ดูไว้ เดี๋ยวจะค้างจอไว้เผื่อใครอยากไปอ่านเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะเลื่อนทีเดียวเลยแล้วกัน เลื่อนทีเดียวเผื่อ เผื่อใครที่ชอบอ่านนะ เลื่อนทีเดียวนะ ถึงตรงไหนก็กดหยุดไว้ได้ อ่า ใครอยากได้ข้อมูลแบบเต็มนะ ก็เลื่อนให้ดูทีเดียวไปเลย โอเค สุดแล้ว ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ อืม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนนะ ลองไปคำนวณดู จริงๆเราเคยโพสต์เฟซคำนวณการใช้เพชรในแต่ละเดือนแล้วด้วยนะ รู้สึกว่าเพชร เพชรพอจะใช้กิจกรรมอยู่นะ ทั้งสองแบบไม่ว่าจะใช้ ห้าพันห้าสิบ หรือ สี่พันหนึ่ง ก็คือพอนะ เออ แต่ว่าร้านค้าลับมันเปลี่ยนใหม่ ร้านค้ามันเปลี่ยนใหม่หลายอย่างให้ใช้เพชรเยอะขึ้น เรารู้สึกว่ามันเริ่มไม่พอแล้วแหละ แต่ถ้าไม่ซื้อร้านค้าลับอะมันก็พอเหมือนเดิม เออ แต่โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเกมอาจจะต้องมีการแจกเพชรเพิ่มขึ้นนะ ไม่งั้นผู้เล่นแทบจะเล่นไม่ได้เลย คือมันเล่นได้แหละ แต่มันจะช้าแบบช้ามาก แต่ก็นั่นแหละ เรื่องของเกมแล้วนะ มันเป็นเรื่องของเกมนะ ไม่รู้จะทำยังไง เราก็หวังว่าอันนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคน อ่า งั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่เกลือ แต่ถ้าเกลือก็ถือว่าเกลือแทนผม ขอบคุณครับ